การสร้างเมืองเชียงใหม่พระเจ้ามังรายผู้ครองเมืองเชียงรายได้เชิญพระร่วงเจ้าเมืองสุโขทัยกับพญางำเมืองเจ้าเมืองพะเยามาปรึกษาเรื่องการสร้างเมืองเชียงใหม่เป็นราชธานีแห่งอาณาจักรล้านนาและได้เริ่มสร้างขึ้นเมื่อปีพศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้าโดยอยู่ในปกครองของราชวงศ์มังรายประมาณสองร้อยหกสิบเอ็ดปีแต่ต่อมาในปีพศสองพันหนึ่งร้อยเอ็ดเชียงใหม่ได้ตกไปเป็นของพม่าในยุคของพระเจ้าบุเรงนองและอยู่ในปกครองของพม่านานร่วมสองร้อยปีครั้นถึงยุคของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระองค์ทรงทำการรบขับไล่พม่าออกจากเมืองเชียงใหม่โดยได้รับความร่วมมือจากพระยากาวิละและพระยาจ่าบ้านต่อมาในรัชสมัยของรัชกาลที่หนึ่งพระองค์ทรงสถาปนาพระยากาวิละขึ้นเป็นพระเจ้ากาวิละต้นราชวงศ์ทิพจักรเป็นเจ้าเมืองเชียงใหม่แต่มีฐานะเป็นเมืองประเทศราชของกรุงเทพโดยมีเชื้อสายของพระเจ้ากาวิละที่เรียกว่าพระเจ้าเจ็ดตนปกครองเมืองเชียงใหม่ลำพูนลำปางสืบต่อกันมาจนถึงรัชสมัยของรัชกาลที่ห้าพระองค์ทรงให้ยกเลิกการมีเมืองประเทศราชในภาคเหนื